ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1336 ห้วงเหวด้านใน สถานที่ที่เรียกว่าห้วงเหวด้านในนั้นอันที่จริงคือพื้นที่พิเศษที่อยู่ใจกลางห้วงเหวปีศาจ เมื่อเด็กสาวชุดดำเห็นว่าหลิ่วหมิงดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเจดีย์ห้วงเหวปีศาจและห้วงเหวด้านในแม้แต่น้อย จึงได้อธิบายอย่างละเอียด และบอกเล่าอย่างไม่ปิดบังเกี่ยวกับอันตรายของห้วงเหวด้านในเที่ยวหนึ่ง หลังจากหลิ่วหมิงได้ฟังแล้วความคิดในใจพลันหมุนวนไม่หยุด ตามคำพูดของอีกฝ่าย นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้คนนับไม่ถ้วนได้เข้าไปในห้วงเหวด้านในนี้ แต่กลับไม่เคยมีผู้ใดออกมาจากข้างในนั้นได้แม้แต่คนเดียว นี่จะใช้เพียงคำว่าอันตรายสองคำนี้มาสรุปได้อย่างไร ส่วนเจดีย์ห้วงเหวปีศาจนั้น มีข่าวลือว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกับแดนปีศาจโบราณ ไม่มีผู้ใดรู้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทว่าเจดีย์แห่งนี้มีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่มากมาย และกระจกขุนเทียนก็เป็นสมบัติลับที่สำคัญที่สุดในบรรดาสมบัติทั้งหลายเหล่านั้น หากต้องการได้สมบัติชิ้นนี้มา จำเป็นต้องใช้วิชาลับสังเวยโลหิตบางอย่าง แต่การสังเวยโลหิตนั้น อันที่จริงไม่ใช่โลหิตของผู้ที่มีโลหิตเผ่าปีศาจบริสุทธิ์อย่างยิ่ง แต่เป็นโลหิตของผู้ที่มีวิญญาณปีศาจโบราณแฝงอยู่ในร่างจึงจะถูกต้อง เด็กสาวชุดดำกล่าวอธิบายอย่างละเอียดออกมารวดเดียวจนจบ สถานการณ์ในขณะนี้อำนาจการควบคุมอยู่ในมือของหลิ่วหมิง มีเพียงได้รับความไว้วางใจจากหลิ่วหมิงเท่านั้น ถึงทำให้นางรักษาชีวิตไว้ได้ วิญญาณปีศาจโบราณนี่เป็นสิ่งใดอีก เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้แววตาก็เปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย พลางเหลือบมองหมัวเทียนคราหนึ่งก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเนิบช้า เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าเองก็รู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้ารู้เพียงว่าวิญญาณปีศาจโบราณมีความเกี่ยวข้องกับแดนปีศาจโบราณในตำนาน ตามตำนานกล่าวว่า แดนปีศาจโบราณมีแก่นวิญญาณของเผ่าปีศาจที่ทรงพลังจากยุคโบราณ บางครั้งด้วยสาเหตุที่พิเศษไม่ธรรมดา ก็มีวิญญาณปีศาจโบราณบางดวงหลบหนีออกจากแดนปีศาจโบราณมายังแผ่นดินหมื่นปีศาจ จากนั้นก็เข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของมนุษย์ปีศาจที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา ทำให้มนุษย์ปีศาจเหล่านี้ได้รับพลังของวิญญาณปีศาจโบราณมาตั้งแต่กำเนิด และยังได้รับความทรงจำของวิญญาณปีศาจโบราณมาบางส่วนด้วย ทำให้พวกมันสามารถฝึกฝนได้รวดเร็วกว่ามนุษย์ปีศาจทั่วไปอย่างมาก หากข้าเดาไม่ผิด วิญญาณปีศาจที่อยู่ข้างกายท่านตนนี้ก็เป็นหนึ่งในบรรดาวิญญาณปีศาจโบราณที่หลบหนีมาเหล่านั้น เมื่อเด็กสาวชุดดำกล่าวมาถึงตอนท้าย ก็หันไปมองหมัวเทียนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมคราหนึ่ง หมัวเทียนมองดูเด็กสาวชุดดำด้วยแววตาที่มืดมนอย่างยิ่ง เด็กสาวชุดดำก็จ้องหมัวเทียนกลับไปโดยไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย และใช้แขนข้างหนึ่งพยุงตัวเองขึ้นจากพื้นและค่อยๆลุกยืนขึ้นมา แม้ว่านางได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่หลังจากพักฟื้นมาสักระยะหนึ่ง อาการบาดเจ็บของนางก็ดีขึ้นอย่างมากแล้ว สามารถเคลื่อนไหวเบาๆได้โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แม้ใบหน้าของหลิ่วหมิงไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆแต่เมื่อพิจารณาจากสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปของหมัวเทียนและเด็กสาวชุดดำแล้ว เรื่องที่เด็กสาวชุดดำกล่าวมานั้น น่าจะเป็นความจริงอยู่ 8-9 ส่วน ร่างของตนเองได้ผสานรวมเข้ากับพลังวิญญาณส่วนหนึ่งของหมัวเทียน นั่นหมายความว่าตนเองก็ได้กลายเป็นผู้ที่มีวิญญาณปีศาจโบราณแฝงอยู่ในร่าง กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ตนเองคือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการสังเวย หากเรื่องนี้เป็นความจริง การกระทำบางอย่างของหมัวเทียนที่ผ่านมาก็สามารถมีคำอธิบายได้แล้ว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ใบหน้าของหลิ่วหมิงก็มืดมนลง พลางเอ่ยถามเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอีกครั้ง และกระจกขุนเทียนเป็นของอันใดกัน ในเมื่อหมัวเทียนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะได้รับสิ่งนี้มา สิ่งของนี้ย่อมต้องมีที่มาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน กล่าวกันว่า สมบัติชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ทรงพลังของเผ่าปีศาจที่บรรลุระดับนิรันดร์กาลบางคนในสมัยโบราณ ภายในสมบัติชิ้นนี้ได้จารึกรอยประทับนิรันดร์กาลของผู้ทรงพลังท่านนั้น ซึ่งบรรจุความเข้าใจในกฎเกณฑ์ฟ้าดินเอาไว้ด้วย หากสามารถตระหนักรู้รอยประทับนี้ได้ ก็สามารถบรรลุสู่ระดับนิรันดร์กาลได้ทันที แม้มีความเข้าใจเพียงเล็กน้อย ก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อความเข้าใจในพลังแห่งกฎเกณฑ์ฟ้าดิน เด็กสาวชุดดำลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวออกมาพร้อมกับถอนหายใจเบาๆ เฮือกหลิ่วหมิงสูดลมหายใจด้วยความหนาวเย็นเข้าไปเฮือกหนึ่ง หากมันเป็นสมบัติพิสดารล้ำค่าเช่นนี้จริงๆ การที่หมัวเทียนไม่ลังเลใจที่ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้มันมาก็สมเหตุผลแล้ว เห่อเห่อคิดไม่ถึงว่าครั้งนี้เป็นข้าที่ดูผิดไป ไม่คาดคิดว่าความทรงจำของวิญญาณปีศาจในตัวเจ้าก็ตื่นขึ้นมาแล้วเช่นกัน ในเวลานี้เอง หมัวเทียนที่เงียบงันไม่เอ่ยปากมาโดยตลอดพลันเอ่ยขึ้นมา และจ้องมองเด็กสาวชุดดำด้วยสายตาเย็นชา ข้าไม่ได้มีวิญญาณปีศาจแฝงอยู่ในร่างแต่กำเนิด แต่มีคนผสานพลังของวิญญาณปีศาจส่วนหนึ่งเข้าไปในดวงจิตของข้า และบอกเล่าเรื่องราวบางส่วนต่อข้าเท่านั้น เมื่อเด็กสาวชุดดำกล่าวมาถึงตรงนี้ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดในดวงตาจึงมีร่องรอยเศร้าโศกเสี้ยวหนึ่งว่าผ่าน ผู้อาวุโสหมัวเทียน ดูเหมือนว่าสิ่งที่นางกล่าวมานั้นจะเป็นความจริง ท่านวางแผนที่จะให้ข้าเป็นเครื่องสังเวยเพื่อให้ได้รับสมบัติมาใช่หรือไม่หลิ่วหมิงถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งแล้วหันไปถามหมัวเทียน มิผิด แววตาของหมัวเทียนเป็นประกายวาบหนึ่งขณะที่พยักหน้ายอมรับ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่มีสิ่งใดต้องเจรจากันอีกแล้ว หลิ่วหมิงเผยรอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าพลางยกมือข้างหนึ่งขึ้น ปราณดำแผ่กระจายออกมาจากร่าง เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเดือดดาลเช่นนี้ เดิมทีข้ามีความคิดเช่นนี้จริง แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาแล้ว แน่นอนว่าข้าย่อมต้องล้มเลิกแผนการนี้ไปโดยปริยาย หมัวเทียนขมวดคิ้วและกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็น หลิ่วหมิงยิ้มเย็นชาและก็ไม่ตอบคำ เพียงโบกมือข้างหนึ่งและเอ่ยพึมพำในปาก ปราณดำบนร่างสว่างวาบขึ้นและควบแน่นกลายเป็นอัครเวทสีดำนับไม่ถ้วน รวมตัวกันเป็นรูปรังไหมห่อหุ้มหมัวเทียนไว้ภายใน เจ้าต้องการปิดผนึกข้าเหมือนครั้งก่อนอีกหรือ หมัวเทียนมองไปที่อัครเวทสีดำที่อยู่รอบตัวเอง แล้วหัวเราะฮือๆคราหนึ่ง แสงสีดำสว่างวาบขึ้นที่เบื้องหน้า จากนั้นมือปีศาจเกล็ดดำข้างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า มือปีศาจวาดมือออกไปคราหนึ่ง ประกายแสงสีดำสายหนึ่งว่าผ่านไป อัครเวทสีดำที่ห่อหุ้มอยู่รอบตัวพลันสลายหายไปในพริบตา ใบหน้าของหลิ่วหมิงพลันแข็งทื่อ สายตาจับจ้องไปที่มือปีศาจเกล็ดดำ ม่านตาหดตัวลงเล็กน้อย ในเวลานี้หลิ่วหมิงรู้สึกเสียใจอยู่บ้างที่ช่วยหมัวเทียนควบแน่นมือปีศาจข้างนี้ ทำให้มันฟื้นคืนพลังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน ในใจก็รู้สึกยินดีเล็กน้อยที่ไม่ได้ปล่อยให้หมัวเทียนฟื้นคืนพลังขึ้นมามากเกินไป เพียงแค่มือปีศาจข้างเดียว หลิ่วหมิงยังมีความมั่นใจว่าตนเองยังสามารถจัดการกับมันได้ หลิ่วหมิงสูดหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่ง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแตกปะทุดังขึ้นบนฝ่ามือ สายฟ้าสีทองหลายสายปกคลุมสองมือของหลิ่วหมิง ใบหน้าของเด็กสาวชุดดำแปรเปลี่ยนไป และรีบบินหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว สหายนักพรตหลิวต้องการต่อสู้กับข้าที่นี่จริงหรือ หมัวเทียนหรี่ตาลงและกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ฮึมข้าคิดไม่ออกว่ายังมีเหตุผลอื่นใดที่ต้องปล่อยเจ้าไป หลิ่วหมิงแค่นหัวเราะคราหนึ่ง สองมือยกขึ้นกำลังจะลงมือโจมตี เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตอนนี้พวกเราเป็นสองชีวิตหนึ่งร่าง และยังมีพันธสัญญาจิตปีศาจอยู่ด้วย หากสังหารข้าแล้วเจ้าย่อมรู้ดีว่าผลที่ตามมาจะเป็นเช่นไร หมัวเทียนกล่าวพร้อมขมวดคิ้วแน่น วางใจเถอะข้าจะไม่สังหารท่าน เพียงต้องการทำลายร่างปีศาจที่ควบแน่นขึ้นมาของท่านเท่านั้น แววตาของหลิ่วหมิงเปลี่ยนเป็นเฉียบคมขณะที่สายฟ้าสีทองในฝ่ามือพุ่งออกไปอย่างกระทันหัน และควบแน่นกลายเป็นตาข่ายสายฟ้าสีทอง แผ่ปกคลุมลงมาหาหมัวเทียน ใบหน้าของหมัวเทียนแปรเปลี่ยนไป พลันกลายร่างเป็นปราณดำขุมหนึ่ง ผสานรวมเข้ากับมือปีศาจเกล็ดดำที่เบื้องหน้า ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายเย็นชาวาบขึ้น พลันสะบัดสองมือออกไปตาข่ายสายฟ้าสีทองก็หดตัวอย่างรวดเร็ว และห่อหุ้มมือปีศาจเกล็ดดำเอาไว้เป็นชั้นๆได้ยินเสียงฉี่ฉี่ดังขึ้น สายฟ้าสีทองโจมตีอย่างรุนแรงที่มือปีศาจเกล็ดดำปราณดำที่ลอยอวนอยู่บนมือปีศาจก็กลายเป็นควันดำหนาทึบลอยกระจัดกระจายไปในทันที แต่ไม่ว่าสายฟ้าสีทองจะโจมตีอย่างไร มือปีศาจเกล็ดดำก็ยังคงไม่สะท้านสะเทือน ใบหน้าของหลิ่วหมิงมืดครึ้มลง เสียงฟ้าร้องคำรามดังขึ้นบนฝ่ามือของหลิ่วหมิง ขณะที่สายฟ้าห้าสีสายหนึ่งพุ่งออกไป นั่นคือสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก้าชั้นฟ้า ซึ่งโจมตีลงไปบนมือปีศาจอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงดังสนั่น มือปีศาจเกล็ดดำสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ประกายแสงสีดำบนพื้นผิวมืดสลัวลงอย่างเห็นได้ชัด และม้วนตลบปั่นป่วนไปมา เมื่อสายฟ้าห้าสีสลายหายไป ตรงตำแหน่งที่มือปีศาจเกล็ดดำถูกโจมตีกลับไม่มีอันใดเกิดขึ้นแม้แต่น้อย ประกายแสงสีดำบนมือกระดูกก็กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ก็ขมวดคิ้ว พลางนิ้วทั้งห้า สายฟ้าห้าสีสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของหลิ่วหมิงอีกครั้ง อย่าพยายามเลย มือปีศาจเกล็ดดำนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถทำลายได้ตอนนี้ ซุ้มเสียงสงบเยือกเย็นของหมัวเทียนดังออกมาจากมือปีศาจ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วขึ้นพลางแค่นเสียงคำหนึ่ง จากนั้นสายฟ้าห้าสีก็พุ่งออกไปโจมตีใส่มือปีศาจเกล็ดดำอีกครั้ง มือปีศาจเกล็ดดำปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ประกายแสงสีดำบนพื้นผิวก็มืดสลัวลงไปอย่างมาก แต่ก็ฟื้นฟูกลับเป็นปกติดังเดิมได้ในพริบตา ใบหน้าของหลิ่วหมิงมืดมนลงโดยสิ้นเชิง เมื่อครู่นี้เพื่อสังหารโครงกระดูกปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองตนนั้น หลิ่วหมิงได้ใช้พลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก้าชั้นฟ้าไปมากกว่าครึ่งแล้ว ตอนนี้ในร่างจะมีพลังเหลืออยู่ไม่มากนัก หากแม้แต่สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก้าชั้นฟ้าก็ยังไม่สามารถทำลายมือปีศาจเกล็ดดำนี้ได้ วิธีการอื่นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว สหายนักพรตหลิ่ว ถึงแม้ก่อนหน้านี้ข้ามีเจตนาวางแผนกับเจ้า แต่เจ้าก็ไม่ได้รับอันตรายจากการนี้แต่อย่างใด แล้วเหตุใดจึงได้แปรพักกลายเป็นศัตรูกันเช่นนี้เล่า เสียงของหมัวเทียนดังขึ้นอีกครั้ง เฮ้อ หากข้าสิ้นชีพไปอย่างคลุมเครือในแดนลับห้วงเหวปีศาจแห่งนี้ ท่านคงไม่กล่าวเช่นนี้กระมัง หลิ่วหมิงแค่นเสียงและกล่าวออกมา ฮ่าฮ่าเจ้ากับข้าล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเซียน แม้ว่ามนุษย์กับปีศาจมีเส้นทางบำเพ็ญตนที่แตกต่างกัน แต่การวางแผนหลอกลวงกันนั้นเดิมทีก็เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปอยู่แล้ว ในเมื่อตอนนี้เจ้าก็ไม่สามารถทำอันใดข้าได้ มิสู้ทุกคนนั่งลงสนทนากันอย่างสันติ ข้ายินดีชดเชยให้เจ้าอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องที่ผ่านมา และพวกเรายังคงร่วมมือกันต่อไปเช่นเดิมเป็นอย่างไร หมัวเทียนเอ่ยตอบอย่างไม่ทุกข์ร้อน หลิ่วหมิงมีสีหน้าไม่น่าดู ความคิดในใจหมุนวนอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่ได้เร่งเร้าพลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป มือปีศาจเกล็ดดำพลันขยับเบาๆ นิ้วทั้งห้าคว้าจับไปที่สายฟ้าสีทอง จากนั้นสายฟ้าสีทองที่พันรัดอยู่รอบมือปีศาจก็ค่อยๆแตกสลายไปทีละน้อย สายตาของหลิ่วหมิงจ้องเขม็งและสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ปราณดำบนมือกระดูกเปล่งแสงสว่างวาบ และควบแน่นกลายเป็นร่างของหมัวเทียน คนทั้งสองสบตากัน ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายวูบวาบ หลังจากนั้นครู่หนึ่งหลิ่วหมิงก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไปเป็นเช่นเดิม ตอนนั้นที่ท่านผสานพลังแห่งสายโลหิตส่วนหนึ่งของตนเองเข้าไปในร่างของข้า เกรงว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของท่านก็คือ เพื่อให้สามารถควบคุมตัวข้าได้ในช่วงเวลาสำคัญใช่หรือไม่ แววตาของหมัวเทียนเปล่งประกาย หลังจากลังเลเล็กน้อยก็พยักหน้า หากท่านถอนพลังแห่งสายโลหิตในร่างข้าคืนกลับไป และช่วยค่ายกระดับไข่มุกบรรพตธาราทั้งหมดให้กลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ ข้าก็จะไม่ถือโทษท่านอีกต่อไป หลิ่วหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา การถอนพลังแห่งสายโลหิตกลับคืนมานั้นไม่มีปัญหา แต่การหลอมไข่มุกบรรพตธาราทั้งหมดให้กลายเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์นั้น จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบเป็นจำนวนมหาศาล ต่อให้หลอมละลายสมบัติวิเศษกรงกระดูกนี้ ก็เพียงพอที่จะใช้ยกระดับไข่มุกบรรพตธาราได้เพียง2 ลูกเท่านั้น หมัวเทียนกล่าว เรื่องวัตถุดิบท่านไม่ต้องกังวลข้าจะคิดหาวิธีเอง หลิ่วหมิงกล่าว เช่นนั้นก็ได้เรื่องนี้ข้ารับปากเจ้า ข้าจะถอนพลังแห่งสายโลหิตในร่างของเจ้าออกมาก่อน ทว่าหากต้องทำเรื่องนี้จำเป็นต้องวางเขตอาคมดูดปราณอีกครั้ง หมัวเทียนกล่าวพร้อมกับพยักหน้า หลิ่วหมิงพยักหน้าและแผ่ปราณรับรู้เข้าไปในแหวนสุเมน มีวัตถุดิบเหลืออยู่จากการวางเขตอาคมดูดปราณครั้งก่อนไม่มากนัก ส่วนที่ขาดไปนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะหามาทดแทน หลังจากผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยาม บนพื้นแท่นบูชาก็มีวงเวทสีโลหิตขนาดหลายจ้างวงหนึ่งปรากฏขึ้น โดยหลิ่วหมิงกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในวงเวทนั้น เด็กสาวชุดดำในเวลานี้ก็นั่งขัดสมาธิอยู่ห่างไปไม่ไกลนัก ประกายแสงสีม่วงบนร่างเปล่งแสงกระพริบวูบวาบ และจดจ่ออยู่กับการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของตนเอง ส่วนหมัวเทียนยืนอยู่นอกวงเวทและร่ายเวทออกมาเสียงดัง ปราณดำบนมือปีศาจเกล็ดดำส่องแสงสว่างไสว เขตอาคมดูดปราณบนพื้นก็ส่องแสงสว่างขึ้นมาและเริ่มทำงานอย่างช้าๆขณะที่หมัวเทียนกำลังร่ายเวทพึมพำในปาก ประกายแสงสีโลหิตหลายสายพลันปรากฏขึ้นบนมือปีศาจเกล็ดดำ ในเขตอาคมดูดปราณ บนร่างของหลิ่วหมิงในขณะนี้ก็ปรากฏประกายโลหิตหลายสายขึ้นเช่นกัน จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ